บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
คุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แถลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางและก็มติในการช่วยเหลือจากทางครม.ค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดวันนี้เงินก็ถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวันนี้ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลคุณวราวุธศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แจ้งความคืบหน้าการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผ่านกลุ่มเปราะบางด้วยเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้เงินเข้าแล้วนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนใน3กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุค่ะ60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่600 บาท70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่700 บาท80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่800 บาท90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทและนอกจากนี้ค่ะในการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วก็เบี้ยผู้พิการนะคะแบ่งออกเป็นตามช่วงอายุ800ถึง 1,000 บาทอายุต่ำกว่า18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาทอายุ18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่800 บาทแต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีกนะคะ200 บาทรวมจ่ายในเดือนกรกฎาคมนี้อยู่ที่ 1,000 บาทเงินเข้าแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยผ่านกลุ่มเปราะบางช่วยเหลืออย่างไรช่วยเหลือแบบไหนใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ
เราได้ดำเนินการร่วมมือกับพี่น้องประชาชนภาคเอกชนหลายฝ่ายนะครับเพราะว่าภารกิจงานของกระทรวงพม.ลำพังนั้นนะครับบวกทั้งกำลังคนและงบประมาณเราคงไม่สามารถทำงานคนเดียวได้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการ ร่วมมือความร่วมมือนะครับจากหลายๆภาคส่วนนะครับและการที่ทำงานร่วมกันมายาวนานอย่างนี้นะครับตั้งแต่ปี 2551 ครับทางกระทรวงพม.เราได้มีการมอบรางวัลนะครับประชาบดีนะครับตั้งแต่ปี 2551 ให้กับ หน่วยงานหรือว่าบุคคลคนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลผู้ทำประโยชน์นะครับองค์กรผู้ทำประโยชน์รวมไปถึงสื่อสร้างสรรค์และที่สำคัญนะครับก็คือประเภทคนต้นแบบสู้ชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องคนพิการแล้วก็พี่น้องกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศนะครับที่มีพลังในการที่จะดำเนินเดินหน้าต่อไปนะครับดังนั้นใน ปี 2568 นี้เองนะครับทางคณะกรรมการพิจารณารางวัลประชาบดีก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับและเราจะมีการมอบรางวัลนะครับให้ในวันที่ 14 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับที่โรงแรม Prince Palace ที่กรุงเทพโดย มีทางพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลนะครับเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีมอบรางวัลนะครับแล้วก็จะมีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด38รายนะครับแบ่งเป็นผู้ทำคุณประโยชน์นะครับมีองค์กรที่ทำคุณประโยชน์มีสื่อสร้างสรรค์แล้วก็เป็นต้นแบบคนสู้ชีวิตนะครับก็อยากจะขอเชิญนะครับท่านใดที่สนใจหรือว่ามาช่วยกันให้กำลังใจนะครับกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้เพื่อจะได้เป็นพลังให้กับสังคมไทยนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีคะเรื่องของพมนะคะเรื่องกับที่
เชิญครับ
จันนี่มือปราบที่เป็นตำรวจนะคะที่บอกว่ามีการบุกรุกที่นิคมไปทำรีสอร์ทแล้วเขาก็ออกมายืนยันว่าเขาซื้อมาต่อมือที่3แล้วก็มีชาวบ้านกว่า500ครัวเรือนที่ก็อยู่ในที่แบบนั้นแล้วตรงนี้จะแก้ปัญหายังไง
กรณีเช่นนี้ไม่ได้เกิดที่นิคมนี้แห่งเดียวนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีกรณีเช่นนี้เกิดอยู่มีการกล่าวหาแล้วก็มีการเรียกว่า สืบสวนนะครับตรวจสอบโดยกรมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็กรณีนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเช่นกันที่ทางกรมก็ได้มีการดำเนินการนะครับคงจะให้ทางท่านอธิบดีเป็นผู้ตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะครับทราบว่าเดี๋ยวทางท่านอธิบดีจะเป็นผู้ชี้แจงเองเพราะว่าเรามีกรณีเช่นนี้เนี่ยหลายพื้นที่นะครับไม่ใช่แค่ที่แห่งนี้แห่งเดียวนะครับ
แต่รายนี้เขาแจ้งจับอธิบดีแล้วก็เจ้าหน้าที่นิคมของผอเลยนะคะ
ได้ยินมาว่าก็หลายพื้นที่ก็มีการโดนฟ้องกลับเช่นกันนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในหลายๆนิคมก็คงต้องมีการตรวจสอบกันไปถึง
แล้วแนวทางปฏิบัติจะปฏิบัติยังไงเพราะว่าในนั้นบอกว่าก็คือเหมือนว่าเป็นที่ ก็คือเหมือนว่า 20% เนี่ยเป็นที่นิคมแต่ที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย
คือตามกติกานั้นทุกนิคมนะครับจะต้องมีเป็นพื้นที่ที่แบ่งเอาไว้เป็นพื้นที่ส่วนกลางอย่างเช่นทำเป็นถนนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยเงื่อนไขของกรมป่าไม้ที่มอบพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองให้นั้นเนี่ยคือต้องมีพื้นที่สีเขียวอยู่ในบริเวณพื้นที่นิคมนะครับซึ่งทุกนิคมก็จะเป็นกติกาเหมือนกันหมดนะครับจะใหญ่จะเล็กอย่างไรก็จะมีพื้นที่ 20% นะครับที่ต้องกันเอาไว้แล้วก็เงื่อนไขของการเข้ามาอยู่ในนิคมรายชื่อต่างๆนะครับการมาอยู่แล้วตรงตามเงื่อนไขมีเอกสารใบนค3นค5ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นโปรโตคอลหรือว่าเป็นมาตรการที่เป็นระเบียบที่มีอยู่เหมือนกันมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ตั้งนิคมสร้างตนเองขึ้นมานะครับซึ่งในหลายพื้นที่ก็จะมีการมีข้อพิพาทนะครับระหว่างกรมแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยว่าอยู่ไม่ถูกต้องบ้างแล้วก็มีการโดนฟ้องร้องบ้างจึงได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่ามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในหลายนิคมซึ่งทางกรมเองก็กำลังดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงอยู่ส่วนในกรณีที่เป็นข่าวนี้ก็ทราบว่าทางท่านอธิบดีเนี่ยก็จะชี้แจงนะครับด้วยตัวเองนะครับ
แต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าที่เขาถูกเล่นงานเนี่ยเพราะว่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์นายกเองเรื่อง ที่จะให้ลาออกเขาก็เลยถูกเล่นงาน
อ๋อก็เป็นสิทธิ์ที่ทางผู้ถูกกล่าวหาจะสามารถร้องเรียนได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรก็คงจะขอให้ทางกรมไปตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงในรายละเอียดมากกว่าเพราะว่าอย่างที่เรียนครับไม่ใช่ที่นี้ที่เดียวที่ทางกรมตรวจสอบอยู่มีหลายพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ